ใกล้สุดไคลินคิงนี่แหละ ปูกับคามิลมาขนาดนี้แล้ว ปูกับเจ๊หมิวมาขนาดนี้แล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะส่งไปแพ้ใน AEW ต้อง2แมตช์ก็ตาม กูไม่แคร์ค่ะ กูไม่สน ไคลินคิงชนะเถอะจริงๆ It's your time ต่อให้แกจะแพ้เจ๊หมิวมาใน Always Ready เนาะแต่เรามองว่าแพ้นั้นอะมันไม่ได้แพ้แบบ แพ้หลุดลุ่ยแพ้ขาดลอย คือมันสูสีนะ ในแมตช์อะสู้กันแบบ สูสีมาก เพราะว่ามวยถูกคู่ ตัวพอๆกัน ปล้ำสไตล์เดียวกัน ลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันด้วย คือแบบไม่มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกันมากอะคือถ้าเป็นหนังจีนกำลังภายในนี่คือแบบศิษย์พี่เจอศิษย์น้องอะเนาะ มันแพ้กันด้วยความแบบเนี่ย ประสบการณ์เฉยๆหมิวแกมองขาดกว่า แกประสบการณ์แกชั่วโมงบินเยอะกว่า ไคลินเหมือนกับว่ายังเด็กกว่า มันยังมองขาดไม่เท่าก็เลยพลาดไปตรงเนี้ย เพราะงั้นเราคิดว่าไคลินแม่งได้ เฮ้ยแต่อีเวนต์เนี้ยเราอยากให้ดูจริง เพราะว่าฝั่งผู้หญิงอะมันน่าดูจริง อย่างที่บอกอะว่าบทไคลินกับหมิวอะมันปูกัน มาแบบประมาณนึงแล้ว แล้วก็ถ้ามาต่อแล้วมาจบในเนี้ย ถ้าเกิดมันจบที่ไคลินจริง ๆ นะ แม่งสวยมาก แม่งเป็นตอนจบที่แม่งจะสวยมากเลยเว้ยโอเค
โอ้ยมาคนแรกเลยเหรอ
อุ้ยคนอุ้ยชนะแล้วถ้างั้นน่ะ ปูมาให้อยู่คนแรกแล้วอยู่ยันคนสุดท้ายไง
เฮ้ย
เออ
ถ้าปูมาขนาดนี้คือแม่งต้องแกร่งมากเลยนะ
โอ้ย ได้ไคลินได้แล้วมาอย่างเงี้ยแกอยู่ยันท้ายสุดถูก
เออแบบว่าปราบหมดทุกคนเลย
แกอยู่ได้แหละ ฝีมือของแก ออกมาคนแรกอยู่คนสุดท้ายเว้ย last one standing เอาเว้ยไคลิน
I'm a huge fan of Kilynn King.
สู้ๆกู invest เต็มที่
She's really out there making.
อุ้ยแบ็คเรเกอร์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวกดคู่
เฮ้ย
Ooh, wait a minute.
เฮ้ย
อืม
ได้ปะได้เหรอ
Markova pinned Kilynn while Max pinned Genocide, and
เฮ้ย
เฮ้ ย
then there were two.
ไอ้เหี้ยดับฝันว่ะ
ชิบหายแล้วไคลินกูไอ้สัตว์
Two ladies
ที่พาย
will go
ชิ
แล้ว
on to night two.
บหายแล้ ว
Who's it going to be?
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วตัวเต็ง
Looked into each other's eyes while they made the
โอ้
เนี่ย
pin as a challenge.
ย
โอ้โห
Nobody backing down.
ไคลิ นกู
Markova.
กูสายเก่งไว้เป็นมันเป็นหมอ
She's tough, I got to say.
แม่งเสียแป๊บนึง มันช็อกเว้ยมัน ไม่คิดเรา
I don't think
เออ
ไม่คิดว่ามันจะพลิกโผไง
we've seen Max
คือแบบเรา
in trouble up to this point
ใช่
มั่นใจมากว่าไคลินแม่งได้
in the entire time that Max has been in the NWA.
แน่ๆอ่ะ มันปูมาขนาดนี้มันต้อง
True.
Point.
ได้ เชี่ยวแม่ง
Max is almost never vulnerable.
เฮ้
Markova going up top, but Max get.
ย